แม่พามาที่นี่เลยค่ะดำเนินพวารีสอร์ท ว้ายเด็กๆอยู่ข้างบน โอ้โห ที่พักอยู่ริมน้ำเลย
และนี่ก็คือบ่อ
ออนเซ็น เหมือนอยู่ในเทพนิยายนะคะ หลุดมาฟินขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เป็นขนาด5 ดาวเลยค่ะ
ชอบไหมคะที่นี่
ชอบมากเลย
เย้ไข่เยิ้มๆอร่อยยกนิ้วเยอะมากเลยนะคะ มีความตื่นเต้นเพราะถ้าขึ้นหมดนี่คือโดนลุมแน่นอน ค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการแล้วแต่แม่ค่ะวันนี้นะคะ แม่พามาที่นี่เลยค่ะดำเนินพวารีสอร์ทเราจะพาเด็กๆนะคะ มาพักที่บ้านต้นไม้2ชั้นนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่เขามีบ้านหลายแบบมากเลยนะคะ มีทั้งในส่วนของโรงแรมนะคะ ในส่วนของที่เป็นรีสอร์ทก็จะมีบ้านฮอบบิทนะคะ บ้านต้นไม้บ้านท่อนะคะ แต่วันนี้ที่แม่เลือกพักเนี่ยเป็นบ้านต้นไม้นะเพราะเด็กๆเนี่ยจะต้องตื่นเต้นแน่ๆนะคะได้เห็นบ้านต้นไม้2ชั้นนะคะไปค่ะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นอ่างออนเซ็นที่เป็นน้ำอุ่นนะคะ เปิดถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะติดริมน้ำแบบนี้เลยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ที่นี่อัมพวาค่ะ เป็นไงคะเพื่อนบรรยากาศสุดยอดไหมคะไม่รู้ว่าป่านนี้เด็กๆตื่นเต้นแค่ไหนและทำบ้านเละหรือยังก็ไม่รู้นะคะ ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ เราอยู่หลังนี้ค่ะบ้านต้นไม้หลัง14ยังไงกันบ้างคะ อาม่าเป็นไงบ้าง <laughs> สวยไหมคะ
เตียงสวย
ว้าวเด็กๆอยู่ข้างบนโอ้โห ชอบไหมคะ
มีความผมมา
ระวังหล่นลงมานะคะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ว้าวห้องน้ำสวยมากเลย จะปีนขึ้นไปบนบ้านต้นไม้กันโอ้ my god
ระวังนะคะแม่บันไดมันชันอย่างสุดๆ
โหน่านอนจังเลยอ่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่เพื่อนๆว้าวดูสิคะที่พักอยู่ริมน้ำเลย ตรงนี้ก็มีเรือสามารถไปพาย SUP board เล่นได้นะคะ แล้วก็ไปพายเรือแคนูได้เนาะนี่เห็นไหม
สวยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ข้างใต้ด้วยนะคะ นี่อันนี้คือที่นั่งสามารถมานั่งเล่นได้นู่นนี่นั่นกันบรรยากาศดีมาก
บ้านท็อปปิกอยู่ไหน
ไปดูบ้านฮอบบิทกันหนูเดินไปข้างหน้าเลยค่ะฮอบบิทน่ารักไหม
อยากได้อยากเข้าไป
ไม่ได้เผื่อมีแขกพักอยู่นี่คือบ้านฮอบบิทนะ
และนี่ก็คือบ่อ
ออนเซ็น อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของบ้านทอก็ดูน่านอนเหมือนกันนะเพื่อนมุมนี้สวยมากเลยอะลูกมันอยู่ในเทพนิยายนะคะ หลุดมาอันนี้คือเรืออุ้ยเรือนี่คืออะไรอะคะลองไปดูกันไหมตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ เป็นเรือเก่าสวยมาก แล้วก็มีประภาคารที่เราขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นส่วนของโรงแรมก็น่าพักเหมือนกันนะขึ้นได้ไหมคะดา
ไม่มีป้ายบอก
เอาก็ขึ้นได้โอเค ว้าวสวยมากเลยค่ะอ๋อนี่เป็นเรือหรูหราเชียว อันนี้เรือจริงหรือว่าเรือจำลองคุณแม่ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นเรือจริง
เป็นเรือจริงแล้วแม่ต้องมีโถหมุนได้จริง
<laughs> สวยงามมาก ว้าวเหนื่อยอยู่นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะอันนี้คือบรรยากาศจากประภาคารที่ดำเนินพวานะคะเพื่อนๆโหที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะทำให้รู้ว่าอัมพวานี่คือมีต้นมะพร้าวเยอะมากๆ ตอนนี้นะคะแม่กับน้องอันดาก็อยู่กันที่บนประภาคารบนนี้นะคะเพื่อนๆมีวิวที่สวยมากนะคะเห็นรูปพระอาทิตย์กำลังทำไมคะอันดา
ตกแบบงดงามมาก
เนาะมีมุมถ่ายรูปมากมายอย่างเช่นมุมนี้นะคะ
รู้สึกฟินมากค่ะฟิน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 
ฟินขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ฟินขนาด5 ดาวเลยค่ะ
ชอบไหมคะที่นี่
ชอบมากเลย
เย้ของโรงแรมนะคะเพื่อนมีสระว่ายน้ำตรงนั้นด้วยนะคะสระว่ายน้ำตรงนี้ปิด4
ก็ตรงนั้น
ทุ่มนะคะดานะคะก็กำลังจะมีขี่จักรยานค่ะดาโผล่หน้ามาหน่อย
โอ้ฮัลโหล
ไปเยอะไปค่ะเราจะไปขี่จักรยานกันนะคะนี่ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะรอดไหมล่ะรอดไหมล่ะ
รอดไหม รอด
<laughs> รอดพอได้อยู่จะเล่าให้ฟังนะคะตอนเด็กๆนะคะเคยพาดาไปปั่นจักรยานที่บางกระเจ้าค่ะแล้วก็เอาน้าซ้อนท้ายนะคะแต่ตอนนั้นอันดาประมาณ2 ขวบแหละแรกๆก็ปั่นได้ด้วยดีนะคะอยู่ๆอันดาก็เอาขายัดเข้าไปในร่องจักรยานดีนะว่าแม่ปั่นแล้วมันดังกึกกึกแม่ก็สังหรณ์ใจว่าเอ๊ะมันเป็นขาลูกหรือเปล่าลางสังหรณ์ไม่มีผิดพลาดนะคะขาลูกจริงๆก็คือแบบต้องไปโรงพยาบาลทุกวันเลยไปล้างแผลต้องติดเทปที่มันสร้างเนื้อเยื่อให้เท้ามันกลับมาได้เหมือนเดิมตอนนี้กลัวไหม ตอนนี้มันเข้าไปในร่องจักรยานไม่ไหวแล้วมั้งอุ๊ยกลับดีกว่าข้างหน้ามีหมาไม่ไหวแล้วค่ะกลับทำไมเราหาป๊าป๊ากับเพชรอลันไม่เจอเลยนะ แล้วส่วนกับเพชรอลันนี่เองหนูไปไหนมา
หนูไปเล่นตรงนั้นอยู่หนูดูว่าแม่อยู่นี่
ก็เลยสวนกันใช่ไหม
ใช่
จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะแล้วก็มาแช่น้ำอุ่นกันนะคะที่บ่อออนเซ็นด้านหลังนี้ค่ะไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนี้ก่อนนะคะ บ่อออนเซ็นเขาปิดเที่ยงคืน ตอนนี้นะคะเด็กๆก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะมีสระเด็กนะคะแล้วก็มีสระผู้ใหญ่อากาศดีมากวันนี้มองเห็นดาวด้วยนะมีดาวด้วยค่ะคนก็ไม่เยอะด้วยนะคะน้ำอุ่นทั้งคืนไม่ต้องกลัวเป็นหวัดเลยนะคะดาดาทั้งสระไม่มีใครนอกจากเรา ดาดา ป๊าป๊าดูนั่นดิอันนี้คืออะไรครับ ถ้ากบนอนอ๋อเจ๊ระวังลื่นเนี่ยหล่นลงมานะลูก เด็กๆก็สนุกสนานกันมากเลยนะคะตอนนี้ ชิลมากๆเลยค่ะ เช้าแล้วใส่บาตรกันค่ะ ไปกินข้าวเช้ากันค่ะ แห้งไก่นะคะเพื่อนๆแม่ก็เพิ่งเคยเห็นดูหน้าตาน่ากินมากเลยน่ากินมากน่ากินข้าวกับเฟรนช์ฟรายเจ๊กินอะไรคะอาม่ากินอะไรคะโอ้โหอาม่าอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เต็มโต๊ะเลยนะคะตอนนี้
ให้อาหารปลาเขาบอกให้ปลาตัวนี้แล้วว่าเอาหน่อยไปในกระป๋องแล้วเราจะโยนให้อาหารปลาเลยครับ
โอเค
ดูสิ
โอ้โห
ดูสิคะ
ปลาจะอิ่มไหมอะลูก ปลาเสือนะคะเพื่อนๆเป็นลายๆน่ารัก
ตำส้มตำค่ะ
คกใหญ่ไปไหมโอ้
มาตำส้มตำกันมา
หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วพักผ่อนแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปแช่ออนเซ็นกันอีกรอบนึงนะคะตอนเช้าอากาศดีมากเลยค่ะที่นี่นะคะข้อดีคือไม่มียุงนะเพื่อนๆแล้วก็อากาศเย็นนะคะลมพัดตลอดไม่ร้อนเลยค่ะ อาม่าสนุกไหมจ๊ะ โอ้โหมาว่ายน้ำเป็นด้วยโอ้โหมาเก่ง โอ้เพชรลันก็ดำเพชรลันดำน้ำหรือว่าหัวกระแทกหินลูกอ๋อดำนะตกใจหมด เราก็ถึงที่ครัวผู้ใหญ่จอยนะคะที่คลองโคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาแวะทานข้าวก่อนกลับนะคะเพื่อนๆไปค่ะเราไปกินปูตัวใหญ่ๆกันดีกว่าครัวผู้ใหญ่จอยค่ะ มีน้องเป็ดแล้วอันนี้คือน้องอะไรอันนี้อ๋อน้องโลมาเหรอทำไมโลมาแบบหน้าตาแปลกๆอ๋อขึ้นได้ด้วยเหรอโอเคน่ารัก เต้นมากเลยนะคะตอนนี้กำลังรอปูอย่างใจจดใจจ่อค่ะปูที่นี่
ว่าไงลูก
เด็ดมากอลังการไหมคะปูอันนี้หอยแครงผัดผักรวม4ตัวโล 1,000บาทคุ้มมากค่ะ
น่ากินจังเลยด้วย
ปูไข่ดูดิคะไข่เยิ้มๆแล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปแบบนี้เลย
ฮัลโหลส่งไปไหน แล้วเขาจะดูของเรา
อร่อยมากเลยค่ะกั้งกระเทียมค่ะโอ้โหน่ากินมากหอยแครงนะคะยั่วๆค่ะตัวโตมาก อร่อยยกนิ้วปลาสวยกั้งอร่อยไหมคะ พูดไม่ได้นะตอนนี้พูดไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> กั้งนะคะกั้งอร่อยมากค่ะกั้งกระเทียมแบบรสชาติดีเนาะกระเทียมผัดมามีความกรอบๆหวานๆเค็มๆอร่อยมาก
ปลานี่ป้าชอบเลยนะท่านนึ่งอ่ะ
อร่อย เรากำลังจะไปขึ้นเรือกันละ มาอยู่บนเรือแล้วนะคะเรากำลังจะไปล่องเรือชมป่าชายเลนแล้วก็ให้อาหารน้องลิงแสมกันนะคะที่คลองโคนนะคะวันนี้เราล่องเรือกันอยู่ที่ลำละ600 บาทนะคะ พลันกลัวไหมครับ ไม่กลัวแล้วนะเจ๊กลัวไหม นี่ก็เป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆน่ารัก ด้านหน้าก็จะเป็นโซนทะเล เยอะมากเลยนะคะมีความตื่นเต้นเพราะถ้าขึ้นหมดนี่คือโดนลุมแน่นอน เอลันสนุกไหมครับอาม่าสนุกไหม
สนุกค่ะสนุก
ตอนนี้ก็คือน้ำมันแห้งนะคะมันก็เลยเห็นเป็นปูลมแบบนี้เต็มเลยตรงนี้คือทะเลแล้วนะคะมีน้องปูวิ่งอยู่แถวนี้นะคะเพื่อน วันนี้นะคะพามาเที่ยวที่ดำเนินพวานะคะแล้วก็มาเที่ยวที่คลองโคนนะคะหวังว่าเพื่อนจะสนุกไปกับคลิปพวกเรานะคะแล้วพบกันใหม่ในรายการ
แล้วแต่แม่
ใน EP ถัดไปนะคะอย่าลืมอะไรคะน้องอันดา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe กดกระดิ่งติ๊ง
ติดตามด้วยนะ
อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ search หายากหน่อยแต่พยายามหน่อยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบา
แล้วหัวใจ
ยติ๊ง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 
กด subscribe
โอ้ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะประเทศไทยของเรา I love Thailand.